Cause the problem is I love you. What to do? I count to three when you're next to me. I love you. What to do now? Only problem is I love you.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม uc PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นเติม อาร์ พี Season สิบสอง ถูกๆ คุ้มๆกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่คิมตัดมาจากใน stream นะครับทุกคนก็สำหรับใครถ้าอยากชม stream สดคิมก็เข้ามาในเพจได้เลยนะครับ แล้วก็ stream สองเวลานะครับผมตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามโมงแล้วก็ตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาดู stream คิมเยอะๆนะครับ รออยู่นะทุกคน เรียบร้อย เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห โอ้ ตาลายเลย โอ้โห โอ้ย แห้งแน่ๆคิมอ่ะ โอ้ย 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 ตาลายเลย โอ้โห มึนหัวเลย ขอสามสิบตัวพอ เยอะนะ สามสิบอ่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะ เอ็ม โฟร์ ป่ะเนี่ย อุ้ย มีลงใกล้คิมตีหนึ่ง <laughs> ทำไมมันหมุนอ่ะ มันบั๊กล่มมันบั๊ก โอ้ย ปวดหัวว่ะ ไม่ได้หลับตาด้วยเมื่อกี้ อื้อหือ แป๊บนะทุกคน หาเกาะ หาหมวก หาอะไรก่อน ดีนะของบ้านนี้เยอะ อืม เยอะอยู่ อ้าว ดีนะของเยอะอะ ดีนะไม่เกลือ ลงบูทแคมป์คิมไม่มีทางเกลือหรอก โอ้ยิงไม่โดน คุมปืนไม่อยู่ แอบอยู่หลัง หลังช้างเหรอ ข้างบนเนี่ย เฮ้ย ยังอยู่ ไม่น็อก ไม่น็อกอีกแล้ว
อุ้ย บึ้ม สวย น็อกสอง แล้วมีชั้นล่างอีกหนึ่งคนนะ เข้าไม่ได้อะสโมกว่ะ หู เข้าบ้านก่อนครับ มันเหลืออีกตี้หนึ่งนะทุกคน โหเกือบแห้งสวัสดีทุกคนนะครับ ไม่เอาชุดโจ๊กเกอร์มาใส่ละคิม คิมไม่ได้ชุดโจ๊กเกอร์นะ เมื่อวานเปิดได้แต่กระเป๋า แล้วก็ เอ็ม โฟร์ โจ๊กเกอร์ ยังนอยโจ๊กเกอร์อยู่เลยไม่อยากไม่อยากไม่อยากจับ เอ็ม โฟร์ จับ เอ็ม โฟร์ จิ้งเหลนดีกว่าเฮลสี่แล้ว แจ้งเตือนเท่ๆหน่อย material ได้สามอันเมื่อวาน โอ้โห คือโคตรเกลือ เดี๋ยวนะ มันมีอีกตี้หนึ่งนะ หรือว่าเขายิงกันหมดแล้ว คิมเข้ามาช้าปะเนี่ย นี่ไงเสียงเอ้ยเสียง เสียงเท้าอยู่หลังกำแพงอะ โอ้ เขาไม่โดนระเบิดแล้วนะ โอ้ยเกือบตาย เฮ้ย เอ้ย อะไรอะ หัวลั่น โอ้หมวกสาม เขาใส่หมวกสามอ่ะทุกคน นึกว่าหมวกสองอ่ะ เข้าหัวแต่ว่าไม่แตก น่าจะอึดน่าดู วิ่งชาร์จงี้เลย กี่คนไม่รู้แหละ เลือดมันร้อน อย่ามาห้ามพี่ไอ้น้องเห็นละ เขาหัวสองเม็ด ไม่ใช่คนเดียวกันน่ะ อุ้ย มีแฟร์อยู่ซ้ายมือว่ะ ทุกคน น็อกสอง เขายิงใครอะเมื่อกี้ ไม่กล้าลงแล้ว รอเพื่อนเขาก่อนนะครับ ลงดีกว่า ช่างมัน ไม่สนละ โดนยิงก็จุกเอา โอ้ ฮ่าฮ่า อย่าโดดยิง มันเสียจังหวะ โอ้ย อ๋อ ถ้าโคมนี่คิมพลาดคัน คิมพลาดอย่างหนักเลยอะ หมวกสามก็สามด้วย โอ้ เผลอกดเปลี่ยนแม็กเอง เฮ้ย คือถ้าเขา คือถ้าเขาแม่นคิมล่วงอะเนี่ย คิมเผลอกดเปลี่ยนแม็กเองวะ โอ้โห เฮ้ย ใครมาวะน่ะ ข้างหน้ามีคนนะ เฮ้ย มีอีก มีอีกฝั่งนู้น โดน หลังบอทเหรอ เฮ้ย หลังคน ไม่ใช่บอทแล้ว ยิงกับใครไม่รู้อะ เดี๋ยวก่อนนะ มีรถมาครับ ข้างหน้า เอ้ย นี่ไง สวย คนละตี้กันน่ะ เอารถมาให้ด้วย ขอบคุณมาก อยากได้รถมานานแล้ว <laughs> จะได้ขี่รถล่าเลย อ้าวตายแล้วเหรอ อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คนขี่รถมายังน็อกอยู่นะทุกคน ฟัง ไม่ได้ไร้สายนะ คนมันอะ น็อกหนึ่ง โอ้ น็อกสอง ตีเดียวกันปะเนี่ย หลังคิมมา เสียงหลุดนะ นี่ไง โอเคครับหมดตี้ ตี้เดียวกันปะวะ โอเคตี้เดียวกันหมดเลยนะ คือยังไม่เห็นตัวเขาเลยเขาเห็นคิมได้ไงวะเนี่ย อ๋อลงมาแล้ว โอ้ยไม่น็อก อุ้ยระเบิดมา งูแน่เลย สวย กี่คนไม่รู้อะ ไม่ถึงหรอกรู้ ปลาขู่ปลาขู่ ดีนะยังเล่นอยู่ในวงนะ ปลาไม่เผื่อโดน หินหลังรู้แหละหินหลัง ถ้าโดนนี่บรรลัยอ่ะคิมเข้าแหละถ้าโดนนะ ไม่โดนอ่ะ อืมสามได้ด้วย คิมเห็นสองคนนะครับ น่าจะสองคน สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีหนึ่งร้อยสามสิบสองคนดูด้วยนะครับ เข้ามาแล้วคิมฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับจะครบสองความสองร้อยความรู้สึกแล้วนะไวมากเลยขอบคุณมากขอบคุณทุกคนนะครับ เข้าไงดีวะเนี่ย เอารถเข้าปะอุ๊ย เห็นคนวิ่ง โอ้โหหูดับเลย โอ้ยหูดับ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  <laughs> อย่าปาเข้ามาก็พอ มีปักกี้จอดแฮะ โอ้ยทุกคนไปไม่ได้ ชาร์จ จะชาร์จยังไงล่ะ ต้องฉีกขวาไกลๆเหรอ ลองฉีกขวาไกลๆดู ถ้าเขาไม่เห็นนะ แต่ถ้าเขาเห็นก็คือจบแล้ว ฉีกขวาไกลๆฉีกขวาไกลๆ คิมขอหาคนฝั่งนู้นก่อน ยิงน็อกไปแล้วเอ้ยนั่น โดนสองเม็ด ขอบคุณยี่สิบห้าดาวครับ คุณเขยกระสังขอบคุณมากครับ อยากลงแล้วอะ อยากลงงัดแล้วอะ หาตัวใกล้ก่อน น่าจะไปฝั่งนู้นหมดแล้วมั้งทุกคน ปะ อืม งูไม่เนียน sniper ชักแม็กแล้ว หลังก้อนหินนะ โอ้ยอยากเข้าแต่เข้าไม่ได้ ฉีกขวาเข้าวงก่อน หลังอย่าเพิ่งมาตอนนี้ ขอระเบิดหน่อยได้เปล่า เออระเบิดมา เขาวิ่งอ่ะ โอ้ โอเคหมดแล้วครับ ขอกระสุนเพิ่มก่อน <laughs> ขอกระสุนเพิ่มก่อน อย่านอนงูเก็บเด็ดขาดเลยนะ ถ้าฝั่งนี้มาคือแบบขยับไม่ได้นะ ถ้างูเก็บของอะ่ะ แล้วก็ต้องเก็บให้ไวด้วยนะทุกคน สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนดูด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยคิมกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ครบสองร้อยความรู้สึกหน่อยนะทุกคน เกมนี้มันมาก เหลือเจ็ดคนละ แต่ว่าเรายังประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสียงล่าสุดที่ได้ยินคือฝั่งนู้นเก็บเสียงมา ต้องใจเย็นๆ เห็นปะ โอเคคิมเล่นตรงนี้ได้นะทุกคน เดี๋ยวอาจจะมีสักคนสองคนวิ่งผ่านตรงนี้ลงมา นั่นเห็นแล้วเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ แต่ว่ายังยิงไม่ได้นะ อุ้ย สไนเก็บเสียง ขา อ๋อคิมเห็นแล้ว โอ้ยโดนตัว สะบัดเล่นนะ ไปเลยเข้าเลย อุ้ยไม่เข้าดีกว่า รอดักดีกว่า คิมรอเขาวิ่งลงมาดีกว่าครับ น่าจะโอเคกว่า เดี๋ยวรอนะ รอนะ เนี่ยเห็นปะ คือแบบใจมันบอกให้สู้ ใจมันบอกให้ อุ้ย ใจบอกให้ดันแล้วอะ เห็นละ นี่มีคนวิ่งลงมาแล้วเห็นเปล่า โอ้ วิ่งลงมาอยู่หลังต้นไม้เหรอ ขึ้นไปข้างบนครับ นี่ขึ้นไปข้างบน บนนู้นเลย เฮ้ยเห็นแล้วคิมเห็นแล้ว ชอบยิงแล้วแบบไม่ค่อยชักแม็กเลย อ้าวตายเฉย โอ้ย เขาก็คาว่ะ เขาโดนวงกินครับเราล้อดักได้ ดูดูเดี๋ยวเขาวิ่งลงมาทุกคน เห็นปะ รอยิงฟรีอย่างเดียว ตัวนี้มาอีกคนนึง หลังต้นไม้ เนี่ยเราดักเราได้เปรียบแล้ว เข้าหัว แล้วก็มีขวาอีก ปาระเบิดแบบนี้ต้องกระโดดด้วยนะมันอาจจะปาทำให้ปาไกลกว่าเดิมตัวซ้ายมา อุ๊ยเห็นป่ะเกือบถึง อุ๊ย ระเบิดใครวะน่ะ น็อกหนึ่ง อุ๊ยปาโดนด้วย น็อกสอง เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว โอเคคนเดียวหลังต้นไม้ทุกคน <laughs> ได้ไก่แน่หรือเปล่า เขางงว่ะ อุ๊ย อุ๊ยโอ้ไม่โดนน่ะ เฮ้ยวงมา เนี่ยรอเลย แค่นี้แค่นี้ก็จบแล้ว <laughs> แค่นี้ทุกคน หืม